ช่วงนี้พูดคุยกับนักวิจัยทั้งสองท่านค่ะคุณผู้ชม ท่านแรกนะคะ ประธานฝ่ายวิจัยบริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ดรสุภกิจเมฆทน และดรชาญเมฆทนค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัดค่ะ สวัสดีทั้งสองท่าน
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
วันนี้เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจของทางรายการแล้วก็ทีมงานด้วย เพราะปกติแล้วทั้งสองท่านมาก็จะมีเรื่องของถังเช่า อันนี้เป็นเรื่องหลักสำคัญเลย แต่วันนี้มี product ใหม่ แต่ก่อนที่จะไปแตะเรื่อง product คุยกันเรื่องของคอลลาเจนก่อนละกันนะคะ ดรสุภกิจคะ คอลลาเจนมันมีความสำคัญและประโยชน์ยังไงบ้างกับร่างกายเรา
ครับผมว่าคอลลาเจนเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเคยได้ยินนะฮะคุ้นหูกันพอสมควรนะครับ
ในยุคนี้ด้วย
ในยุคนี้นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับ หลายๆคนก็คงจะทาน นะครับกันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คอลลาเจนเนี่ยมันก็คือหน่วยย่อยของโปรตีนนะครับเราเรียกว่าเพปไทด์นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในร่างกายนะครับของ สิ่งมีชีวิตนะครับขาดไม่ได้แน่นอน นะครับ
อืม
อันนี้เนี่ย <coughs> ในปี หนึ่งเก้าเก้าสองเนี่ย ทางคูชาสเนี่ยเขาก็รายงานว่า มีคอลลาเจนทั้งหมด สิบสาม ชนิดนะครับ
ค่ะ
แต่พอเกือบ ยี่สิบ ปีให้หลังเนี่ย ทางทางริคาร์ดเนี่ยเขาก็ เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เขาก็รายงานว่ามีคอลลาเจนจริงๆ ยี่สิบแปด ชนิด
เพิ่มเข้าไปอีก
เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ทีนี้ การศึกษาเจาะลึกจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ศึกษาชนิดที่ หนึ่งถึงห้า
ค่ะ
นะครับที่ที่มีการศึกษากัน ลึกซึ้งนะครับ อย่างเช่น คอลลาเจนชนิดที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะพบนะครับในผิวหนังนะครับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นแล้วก็กระดูกนะครับ
อืม
ชนิดที่สองเนี่ยจะพบกระดูกอ่อนนะครับ ชนิดที่สามนี่ก็จะพบในหลอดเลือดนะครับ
ลึกเข้าไปอีกนะคะ
ลึกเข้าไปอีกนะครับผนังของหลอดเลือดนะครับ ส่วนชนิดที่สี่เนี่ยจะพบในหลอดเลือดฝอย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เลนตานะครับ
อืม
ชนิดที่ห้าเนี่ยจะพบในเส้นผม
ค่ะ
นะครับแล้วก็รก
ค่ะ
นะครับ ก็ก็จะมีการ แยกย่อยกันนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีการศึกษาว่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ชนิดที่หนึ่ง type หนึ่งเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในร่างกายมนุษย์เนี่ยจะประกอบด้วย type หนึ่งเป็นหลักนะครับ
ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มากที่สุดเลยนะคะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับครับ
แล้วในมุมมองของนักวิจัยค่ะดรชาญ
ครับ
ทำไมคนปัจจุบันถึงให้ความสนใจกับเรื่องคอลลาเจนมากแล้วประเภทไหนที่เขาสนใจมากที่สุดคะ
ครับ คือในท้องตลาดเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าประเทศที่หนึ่งก็คือ Type หนึ่ง เองเนี่ย ส่วนมากแล้วจะไปเน้นเกี่ยวกับผิวนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วกลุ่มผู้หญิงก็อยากผิวสวย
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามละ
นะฮะ อ่าครับเต่งตึงนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมุ่งเน้นไปที่ชนิดที่หนึ่งนะครับ ซึ่งทางอย.เองก็
อืม
ในประเทศไทยอนุญาตแค่ type หนึ่ง และ type สอง
อืม
นะครับ
ค่ะ
type สอง อย่างที่ได้แจ้งก็คือมีอยู่ใน Central ถ้าบางท่านเคยได้ฟังนะครับ เกี่ยวกับข้อนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยตลาดคอลลาเจนที่ เรียกว่าแทบจะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยก็คือ type หนึ่ง ทั้งนั้น
ไทวันทั้งนั้น
ครับ ครับ
แล้วผลที่เขาเขาบริโภคไทวันเข้าไป มันมีข้อดีอย่างไรต่อต่อเรื่องของผิวพรรณหรือมันมันเปลี่ยนแปลงยังไงที่เห็น
ครับ
ความแตกต่างคะคุณชาญ
ครับ ถ้าทางกายภาพเองเนี่ยคนที่ทานนะครับในอัตราที่ไม่เกินพันมิลลิกรัม
ต้องไม่เกินพันมิลลิกรัม
ครับที่อย.
ครับ
อันนี้อย.
กำหนด
กำหนดเลยใช่ไหมคะ
ครับ ทางอย.เนี่ยกำหนดไว้ว่าไม่ควรบริโภคเกินพันมิลลิกรัมต่อวัน
เพราะอะไรคะ
นะครับเพราะว่าเกินจากนั้นเนี่ยร่างกายก็ไม่รับ
ขับออก
ขับออกนะครับ
ไม่มีประโยชน์
ครับก็เสียสตังค์เปล่านะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วพันหนึ่งเนี่ยก็ก็มากเกินพอด้วยซ้ำไปนะครับ อย่างที่คุณหน่อยพูดตั้งแต่ต้นรายการว่าร่างกายเราเนี่ยสามารถสร้างเองได้
ค่ะ
นะครับการทานเข้าไปเนี่ยก็เป็นการว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ให้ร่างกายได้นำไปใช้ได้ทันทีแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเสริมสร้างขึ้นมาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ พอเข้าใจแล้วค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆเรื่องของคอลลาเจนนะคะ
นะครับ
แต่ว่าล่าสุดทราบว่าทางคณะนักวิจัย
ครับ
ของทีมอาจารย์เองเนี่ยต้องการที่จะสร้าง
ครับ
product ใหม่ๆ ให้กับผู้บริโภค
ครับ
เลยกลายมาเป็นคอลลาเจนประยุกต์
ครับ
ขอทราบที่มาที่ไปค่ะ
เราสังเกต ผู้ร่วมงานนะครับโดยเฉพาะ พนักงาน สุภาพสตรีสาวๆในออฟฟิศนะครับ เกือบทุกคนเลยทานคอลลาเจนนะครับ บางคนก็ทาน ซื้อสารพัดยี่ห้อนะครับ อ้างว่าพันมิลลิกรัมบ้าง สองพัน บ้าง สามพัน บ้างก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
เเวลาทานเนี่ยผมก็สังเกตเขาทานเนี่ยเขาก็ ค่อนข้างจะฝืน
อืม
นะฮะเพราะว่า เรา
รสชาติเหรอคะ และกลิ่น
กลิ่น
ความ
ด้วย
ครับ
คาวครับ
ความสำคัญก็คือข่าวเราอันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า
ค่ะ บางคนต้องบีบจมูกเลยก่อนดื่ม
จริงครับครับเพราะว่าคอลลาเจนส่วนมากก็มาจากเกล็ดปลาหรือหนังปลานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มานั่งคิดโจทย์ว่าเอ๊ะทำอย่างไรเราจะทำคอลลาเจนที่มีปริมาณพอเหมาะนะครับไม่มากเกินไป แล้วก็ทำให้ทานง่ายนะครับ
อืม
เราก็เลยเรียกว่า modify collagen นะครับเป็นที่มาของคอลลาเจนประยุกต์
อืม
โดยการที่เราเนี่ย เติมผลไม้ผงนะครับ
ค่ะ
encapsulate นะครับอยู่ในรูป freeze dry นะครับเข้าไปผสมกับคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเราก็อัดเม็ดอยู่ในรูปเม็ดฟู
ค่ะ
ละลายน้ำ
แต่เม็ดฟู่ละลายน้ำนี่เราเราทานกันบ่อยๆ แล้วก็เป็นรูปแบบที่เราทานกันมานานแล้วในรูปของวิตามินบ้างอะไรบ้างวิตามินซีพวกนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับครับ
ครับซึ่งซึ่งอันนี้จะมีความแตกต่างตรงที่ว่าเม็ดฟู่ในท้องตลาดเนี่ยเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีการใช้ผลไม้จริง
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นการแต่งกลิ่นใช้
อืม
flavor นะครับซึ่งคนทานจะรู้ว่าที่เราทานเนี่ยมันมันคือสารแต่งกลิ่น
เป็นสารสังเคราะห์
สารสังเคราะห์นะฮะก็เราก็เห็นจุดว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเราก็เลยเอาตัวผลไม้จริงเนี่ยแหละมาใช้
อะไรบ้างคะที่นำมาใช้
นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มีอยู่สามรสด้วยกันนะครับก็มีสตรอเบอรี่
ค่ะ สตรอเบอรี่
นะครับ มีองุ่นเคียวโฮ
ค่ะ
แล้วก็ตัว
คืออะไรคะองุ่นเคียวโฮ
องุ่นเคียวโฮเนี่ยเป็นองุ่นสายพันธุ์จากญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะของเขาแล้วมีลักษณะกลมนะฮะแล้วก็ยูสุนะครับก็คือเป็นส้มจากญี่ปุ่นเช่นกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ อันนี้กำลังดังเลยนะคะ
ตัวนี้เนี่ยเราเรา import ตัวส้มมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย
แพงด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะสามรส
อันนี้เป็นสามรสที่เราได้ออกเป็นผลิตภัณฑ์มาแล้วนะครับ
ค่ะ ก็คือปกติเราจะเห็นเม็ดฟู่เขามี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 กลิ่น แต่ว่านั่นคือเป็นกลิ่นสังเคราะห์แต่ของเราเนี่ยเป็นผลไม้จริงๆ
ครับ
ครับ
ที่ทำเป็น freeze dry
ครับ
แล้วก็ผสมเข้าไป
ใช่ครับ
อันนี้อยากเห็นแล้ว แล้วก็อยากรู้ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร แล้วก็ขบวนการการทำมันยุ่งยากหรือเปล่านะคะ ต้องให้ทั้งสองท่านโชว์ให้ดูแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูขบวนการว่าทำกันอย่างไร แล้วก็เม็ดฟู่ที่ว่านี้หน้าตาเป็นอย่างไร รสชาติเป็นอย่างไร เดี๋ยวพักเบรกก่อนคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวหน่อยขออนุญาตชิมก่อน เพื่อจะมาบอกคุณผู้ชมว่ารสชาติเป็นอย่างไร แล้วก็มันอร่อยมันหอมอย่างที่ทั้งสองท่านบอกหรือเปล่า พักครู่เดียวค่ะ
ฮอตไลน์สายสุขภาพ
ช่วงนี้มาคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมเราทิ้งค้างเมื่อช่วงที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนประยุกต์ ซึ่งทั้งสองท่านบอกแล้วว่าเริ่มเปลี่ยน Product เป็นแบบนี้ เพราะว่าคนใกล้ตัวเนี่ยอยากทานคอลลาเจนที่มันอร่อยทานง่าย แล้วก็ได้ประโยชน์ต่อผิวพรรณด้วยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเม็ดฟู่หลังจากแกะออกมาในจากกล่องแล้วหนึ่งซองจะมีสี่เม็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นรสองุ่นเคียวโฮ
เคียวโฮ ครับ
แต่สังเกตว่าเม็ดฟู่ทั่วไปอ่ะเขาจะละลายเร็ว ทำไมเม็ดฟู่ของคอลลาเจนของทางดอกเตอร์ชาญถึงละลายช้าคะ
ครับเพราะว่าเหตุผลหลักที่ละลายช้าเพราะว่าเราใช้ผลไม้จริงนะครับ
ค่ะ
แล้วในในน้ำผลไม้เนี่ยเขาก็จะมีน้ำตาลธรรมชาติอยู่นะครับเปรียบเทียบกับถ้าเกิดเป็นการแต่งรสด้วยสารสังเคราะห์เนี่ย
อืม ค่ะ
นะฮะอันนั้นมันคือจะละลายน้ำได้เร็วมาก
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นข้อแตกต่างเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แต่ละรส ก็จะกลิ่นต่างกันกลิ่นองุ่นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยได้กลิ่นอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็รสชาติก็เป็นรสแบบรู้เลยว่าเป็นผลไม้จริงๆ
ครับ
ไม่ใช่เป็นผลไม้ที่สังเคราะห์หรือว่าแต่งสีแต่งกลิ่นนะคะอยากรู้กระบวนการทำเห็นบอกว่าก็ไม่ง่ายใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็เดี๋ยวมีคลิปโชว์ให้ดูนะครับ ก็คือเราก็เริ่มจากการคัดผลไม้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ตามในคลิปเนี่ยเราก็นำมาล้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าเครื่องบด ก็คั้นน้ำออกมา อันนี้ยกตัวอย่างเป็นตัวสตรอเบอรี่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เราคั้นน้ำออกมาแล้วนะครับ เราก็เอากากออกนะฮะ
อืม
อ่า แล้วก็ตรวจค่า พี เอช นะครับก็คือความความเป็นกรดนะฮะ
ต้องตรวจด้วย ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ เรียกว่า Brix test นะครับ
ค่ะ
ถ้าภาษาไทยนี่เรียกว่า
เอ่อเราวัดค่าน้ำตาล
ความ
วัดค่าน้ำตาลเหรอคะ
ขอ เอ่อ ความเข้มข้นอ่าของน้ำตาลนะ
ความเข้มข้นของน้ำตาล
อืมค่ะ
ครับ เพื่อ เพื่อที่เราจะนำไป อ่า step นี้เนี่ยที่เห็นว่าปั่นอยู่เนี่ยเรียกว่า homogenization นะครับ ซึ่งเราใส่สาร encapsulate
encapsulate
คืออะไรคะ
สาร encapsulate เนี่ยเป็นสารที่ เอ่อ ไว้หุ้ม หุ้มตัวน้ำผลไม้
ค่ะ
นะฮะ เพื่อให้คงรูป
อื
นะครับ
มไม่เปลี่ยนสภาพ
เรา ใช่ครับให้มันทนทานต่อการเปลี่ยนสภาพของอากาศความชื้นนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราก็เข้าเครื่อง freeze dry
ค่ะ
แล้วเรารอ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ
ครับ
พอครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงปุ๊บเนี่ย พอเอาออกมาจากตู้ freeze dry แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าทุกอย่างแห้งเป็นแผ่น
อ๋อนี่เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเขา
อ่า เข้าไปปุ๊บเนี่ย เมื่อกี้เป็นน้ำใช่ไหมครับ อันนี้ออกมาเป็นแผ่นละ
ค่ะ สี่สิบแปดชั่วโมง
ครับ พอเป็นแผ่นเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาบดนะครับ อันนี้เป็นเครื่องบดให้เป็นผงร่วนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ พอเราได้ผงผลไม้มาแล้วเนี่ย เราก็นำมาผสมคอลลาเจนนะครับ อันนี้เป็นช่วงที่
อื ม
ผสมเสร็จแล้ว แล้วเรามาตอกเป็นเม็ดรูปหัวใจ
อ๋อเป็นรูปหัวใจด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็เม็ดหนึ่งเนี่ย เอ่อ มวลรวมเนี่ยก็คือ ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆ
ค่ะ
ทานง่ายนะครับจริงๆเราจะจะอมเลยก็ได้
ค่ะ อ๋ออ๋อเหมือนวิตามินซีก็ได้
ครับ
ครับ
แต่อาจจะเข้มข้นแล้วก็รสชาติจะจัดจ้านหน่อย
อ่ะมันมันจะรู้สึกซู่ซ่านิดนึง แต่ว่ารสชาติก็โอเคครับ
รสชาติครับ
ถือว่าอร่อยอยู่
อันนี้ก็เพื่อสะดวกสำหรับใครที่ไม่มีเวลาที่จะมาหาน้ำหาแก้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็รอให้มันละลาย
ครับ
อมแบบนี้ก็ได้
ครับ
อ่ะ
โอ้อันนี้สะดวก
หลังจากนั้นเนี่ยเราพออัดเม็ดเสร็จเราก็เข้าซีลที่เป็นสุญญากาศ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราได้ทดสอบหลายครั้งแล้วว่าถ้าเราไม่ใช้การซีลสุญญากาศเนี่ยนะครับ เม็ดมันจะละลายค่อนข้างเร็ว
อ๋ออันนี้เป็น product ใหม่เลยนะคะ
นะฮะ อันนี้ชื่อโกรูโดคอลลาเจนครับ
อ่า
ที่เพิ่งจะออกสู่ท้องตลาด
ครับ
ครับ
ค่ะมีทั้งหมดสามรส
สามรสครับ
ครับ
ในทานในทานรสองุ่นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มันจะเหมือนมีมีมีติดหวานนิดๆแล้วก็อมเปรี้ยวๆด้วย
ครับ
ผสมน้ำตาลไปด้วยเหรอคะ
เราไม่ได้ผสมตาเพราะมันคือความหวานของน้ำองุ่น
อ๋อความหวานขององุ่นอยู่แล้ว
ในธรรมชาติ ครับครับ
อืมค่ะ แล้วก็หนึ่งแก้วเนี่ยเราใช้หนึ่งซองหนึ่งซองก็มีสี่ สี่เม็ด
สี่เม็ดเล็กครับ
สี่เม็ดเล็กนะคะผสมเข้าไป
ครับ
นะคะ อยากทราบ feedback หลังจากที่ให้กับคนใกล้ชิดและคนทั่วไปที่ได้ลองทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือเรา <coughs> ยังไม่ได้ออกจำหน่ายจริงจังคุณหน่อยนะครับ
ค่ะ
เราก็ให้ พนักงานคนใกล้ชิดเราทดสอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เสียงตอบรับคำเดียวคืออร่อย
อร่อย <laughs>
อร่อยครับ เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราเน้นให้ทานง่ายอร่อยนะครับ
ค่ะ ควรทานช่วงเวลาไหนเหมาะที่สุด
ได้ตลอดครับ
ช่วงพักเบรกก็ได้สะดวกเมื่อไหร่เราก็ทาน
สะดวก สะดวกเมื่อไหร่ทานได้เลย
บางคนบอกว่าถ้า
ครับ
นะครับ
ทานช่วงท้องว่างจะดีร่างกายจะดูดซึมเข้าไปทำงานได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เราเรา ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียส
ครับครับเพราะเราออกแบบมาว่าให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ
ทานง่าย
ค่ะ
นะครับ ไม่ได้เน้นเอ่อเรื่อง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 สุขภาพ
ค่ะ
เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
เน้นเพื่อความสะดวก
ความสะดวกแล้วก็เน้นเรื่องของสุขภาพผิวพรรณ
ครับ
แล้วที่แน่ๆก็คือไม่เหม็นคาว
นะคะ ไม่เหม็นคาว
นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นโจทย์หลักเลยที่เราทดสอบมาในท้องตลาด อาจจะเห็น
ค่ะ
การเคลมว่าไม่เหม็นคาว
ค่ะ
ตามที่ที่ในออฟฟิศแจ้งนะครับ แต่สุดท้ายคนบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าประสาทการรับกลิ่นเนี่ยไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
นะคนที่ sensitive เนี่ยโอ้โหพอกลิ่นคอลลาเจนมาปุ๊บเขาไม่ได้ละ
ทานไม่ได้
ครับ
นะคะ แต่ก็ทราบว่าพนักงานในออฟฟิศเนี่ยชอบเพราะว่าผิวดีขึ้น
ครับ
ผิวใสขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
มาวันนี้อยากทราบว่าเพิ่งจะเริ่มต้นออกสู่ท้องตลาดเนี่ย ราคาเป็นยังไงบ้าง
ครับก็โกโรโดคอลลาเจนหนึ่งกล่องเนี่ยนะครับบรรจุ สิบ ซองนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยสี่สิบ เม็ดเล็กนะครับ
ค่ะ
ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งวันนี้เราก็เป็นโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง
สามแถมหนึ่งเลยได้สี่กล่องเลยนะคะ
ครับ สี่กล่องในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ตัว Product เดิมนะครับ ถังเช่านะครับเราก็ยังเป็นโปรโมชั่นซื้อ
ค่ะ
สาม แถม หนึ่ง อยู่
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็แถมตัวไนเจลวิตามินรวม
ค่ะ
amino acid รวมด้วยนะครับ ในราคาห้าพันสี่ร้อย
ค่ะ
บาท
แต่ว่าตัวอื่นล่ะคะ อีกสองตัว
อีกสองตัวก็เป็นตัวบำรุงข้อเข่านะครับ
ค่ะ
ตัว เซนโทรนะฮะ
เซ็นทรัล
แล้วก็ตัวพาโบเนี่ยเป็นสูตรช่วยให้นอนหลับง่ายนะครับ
ค่ะ
แล้วพักผ่อนได้ยาวขึ้นนะครับสองตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นของของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ก็คือซื้อ
ค่ะ
สาม แถม หนึ่งเหมือนกันขากันได้
ค่ะ แต่วันนี้พระเอกของเราก็คือเนี่ยค่ะ
ครับ
คอลลาเจนประยุกต์ที่เราบอกนะคะให้ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
ครับ
ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ
ครับก็โกโรโดคอลลาเจนนะครับเป็นคอลลาเจนแบบเม็ดฟู่นะครับที่ทานง่ายนะครับสำหรับคนรักสนุกและใส่ใจสุขภาพนะครับก็ราคากล่องละ
ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อ สาม แถม หนึ่ง นะครับในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมที่คุณผู้ชมอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เข้าไปในได้
ครับ
เข้าไปได้ใช่ไหมคะ
เข้าไปที่เว็บไซต์ โกรุโดไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับหรือ
ค่ะ
ไลน์ แอท โกรุโด
ค่ะ
ครับ
คนที่
ขอขอ ขอเพิ่มนิดนึงนะครับ
ค่ะ
<coughs> ชื่อโกลูโดเนี่ยเราได้จดชื่อเครื่องหมายการค้ากับกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วนะครับ
ค่ะ แปลว่าอะไรคะ
เพราะฉะนั้น เออก็คือว่าคนอื่นจะมาใช้ชื่อซ้ำกับเราไม่ได้
อืม
นะครับเพราะว่าเราจดคล้ายๆกับคล้ายๆสิทธิบัตร
สิทธิบัตร
โกรุ
ครับ
ของเรา
โดแปลว่าทอง
แปลว่า
ทองฮะ
ทอง
ในภาษาญี่ปุ่น
ครับ
อ๋อ นะคะมีความหมายที่ดีด้วย
ครับผม
อย่างที่บอกนะคะ ใครต้องการทานคอลลาเจนที่ทานแล้วอร่อย แล้วรู้สึกสนุกกับการทานด้วยนะคะ
ครับ
ยี่ห้อนี้ก็ฝากไว้ละกัน
ครับผม
สำหรับความสวยความงามเรื่องของผิวพรรณจริงๆเรียกว่า
ครับ
Inside Out ทานเข้าไปแล้ว ภายนอกก็สวยด้วยนะคะ
ครับแล้วเดือนหน้าเราก็จะส่งออกไปทางประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะเราก็ได้ยื่นกับ
ค่ะ
เอฟ ดี เอ เรียบร้อยแล้ว
เอฟ ดี เอ อเมริกาก็ไม่ง่ายนะคะ
ครับก็ใช้เวลาประมาณ
เรา
สี่ เดือนรอบนี้เพราะเรามีประวัติที่ดีอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะครับ
แต่ช่วงนี้ขอคนไทยทานก่อนละกัน
ครับ
ลองทานก่อนละกันนะคะแล้วหน่อยก็จะลองว่าหลังจากทานหมดไปสี่กล่องเนี่ย
ครับ
หลังจากซื้อไปแล้วเนี่ยผลจะเป็นยังไง วันนี้ขอบพระคุณนะคะ ที่มาแนะนำ Product ที่น่าสนใจให้กับเรา เป็นคอลลาเจนประยุกต์อย่างที่อาจารย์บอกจริงๆวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วกลับมาพบกับรายการใหม่วันอาทิตย์หน้าบ่ายโมงครึ่งนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ